โอ้ย จับเขาเราดำปื้อแล้วเนาะพี่น้อง สมชื่อว่าของดำเนาะ แต่ว่าผมแม่นแล้วผมก็มักอีหลีเด้ของมักจับเท่ๆได้ของดำๆนี่ก็ได้ ครับ อันนี้มันเหลือครับพี่น้องมัน เหลือไอ้กระสอบผมเลยเอามาไว้นี่ก่อนแล้วมันก็ ไอ้มันยาวมันงามดีครับผมเอาไว้ถ้าปิด หน้าถุงปุ๋ยนะครับพี่น้อง ผมสิคัดตัวงามๆไว้ถ้าปิดหน้าถุงปุ๋ย เพราะว่าเวลาเขาหยิบมันก็จะได้หยิบง่ายนะครับ ตัวยาวๆนะพี่น้องเนี่ย ก็ว่างเรียงกันครับ หยิบง่ายครับ จักว่าไม้อย่างนี้เราพี่น้องไม้สำมะปีครับส่วนมากเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับพี่น้อง เป็นไม้เนื้ออ่อนพวกไม้ไอ้ อย่างไร สินเดียผ้าสินะครับ มันจะสินเดียผ้า ไม้ยูคา ครับนี่ไม้ยูคาก็มีพี่น้องเผาบนกัน ครับ โอ้ดำเปื่อยเลย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเตาถ่านที่ว่ามันแตกครับพี่น้อง ครับไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องครับเตาถ่านลงนี่ มันแตกครับมันหมดสภาพครับเพราะว่ามัน ผมก็ทำการเผามาก็หลายรอบเติบ ก็เบิ่ง หลังคา สังกะสีก็เบิดสภาพครับ เพราะว่าเขาโดนไฟโดนนี่โดนไปมันก็หมดสภาพตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไม้พวกนี้มันที่ถือเปลวไฟมันเลยขาดครับนี่ มันเลยขาดออกจากกันเลย นี่ครับเตาลูกนี้ผมติดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นยังไง ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยครับ สำหรับไอ้ปอกปูนซีเมนต์ กลัวที่มันที่แตกจังซี่นี่ ผมก็ได้ทำการเผาก็ โอ้ตกไป ปีกว่าๆแล้วพี่น้อง เนี่ย แห้งแตกลงหมดเลยครับนี่ อันนี้คือปอกบ่อปูนซีเมนต์ขนาดเมตร 20เลยพี่น้องนี่ผมใส่2ปอกนี่ที่มันแตกพังไปครับ ผมเผา เทียบสีว่าได้ว่าผมเผาไอ้ ประจำนะครับคือว่าเตานี่ไม่ค่อยได้เย็นเลยนะพี่น้องหมายก็ว่า พอเก็บถ่านออกปุ๊บผมก็เอาใหม่ลงเก็บถ่านออกปุ๊บผมก็เอาใหม่ลง เนี่ยครับ ขนาดจำนวนเผานี่ ผมก็ <laughs> นับบ่ถ้วนนะครับนับบ่ถ้วนเลย ผมไอ้เตาตรงนี้ผมไปเฮ็ดช่วงวังช่วงไอ้ต้นฝน ปี61นะครับเนี่ยช่วงต้นฝนนะพี่น้อง ไม่ โอ้ยประมาณต้นปีแหละพี่น้องประมาณต้นปี61เลยครับคันจำบ่ผิดนี่ ก็รวมๆกับปีหนึ่งพอดีเนาะพี่น้องเนาะครับเนี่ย ก็หมดสภาพครับตามกาลเวลาครับ หมดสภาพครับ วันนี้สิถามว่าผมสิซ่อมบ่ติ ผมว่าผมสิบ่ซ่อมนะพี่น้องผมสิ คือว่าผมสิเฮ็ดลูกไม้เลยครับมันแม่นผมเฮ็ดอีกนะ สิเฮ็ดเตาลูกไม้เลยผมบ่ซ่อมดอกครับ เพราะว่า มันซ่อมมันก็บ่ค่อยดีปานใดหรอกเพราะว่าไอ้ดินด้านข้างมันนี่มันก็แห้งมัน ก็หมดสภาพไปนำนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่เป็นดินทรายเนาะ ผมใส่เป็นดินร่วนนะพี่น้องดินร่วนปนเหนียว ดินร่วนปนเหนียวนี่พอมันโดนไฟโดนหยางไปโดนนี่มันก็สิแข็งโตมันก็สิ แตกสิแห้งครับ นี่สมมติว่าผมเปลี่ยนใหม่แม่นบ่ สมมติว่าผมเปลี่ยนใหม่ผมก็ต้องเอาปอกนี่ทุบปอกนี่ให้หมดบ่ ทุบปอกมันเป็นปูนี่ให้มันแตกลงหมดแล้วที่นี่ครับ พอทุบแตกปุ๊บดินม่วงคางก็สิไหลพังบึ้มลงเลยมันนี่มันก็สิ มูทั้งขานี่มันก็สิไหลพังน้ำกันในเหมือนเลยครับนี่ มูผนังด้านข้างนะครับมันสิพังลงไปเหมือนเลย มันนี่มันเฮ็ดยากครับเพราะดินมันบ่ได้ไปจับตัวกันแล้วมันเฮ็ดยากดินเป็นก้อนของเราก็ได้แข็งๆครับ คือว่ากันเฮ็ดใหม่ก็ต้องทุบลงหมดเลยครับแล้วก็ต้องค้นดินแล้วอิฐนี่ออกจาก ไอ้เบ้าสี่เหลี่ยมที่ผมเฮ็ดไว้นี่นะกรอบสี่เหลี่ยมนี่ออกไปหมดเลย ก็ต้องมาว่างปอกใหม่หมด มาที่นี่ผมก็เลยว่า ผมบ่เฮ็ดใหม่ดีกว่าผมสิเฮ็ด ผมสิเน้นเป็นเตาหลุมพี่น้องครับแม่นผมเฮ็ดอีกนะครับผมมีโครงการว่าผมสิเฮ็ดเป็นเตาเหล็กครับเตาถ่านไอ้เป็นเตาเหล็กนะ แต่ว่าแบบนี้ ถามว่าดีบ่ดีครับดี คันผู้ใดสิเฮ็ดเผาใส่ในครัวเรือนนี่ ผมก็แนะนำว่าใส่เป็นบ่อปูนซีเมนต์แบบนี้นะครับนี่มันก็ คันแม่นจัง พี่น้องทั่วไปนะคันบ่ได้เผาประจำคือผมนะ ผมก็ว่าคอมเมนต์ผมก็เผาขายนำเนาะ คันที่เผาใส่แค่ครัวเรือนซื่อนี่ โอ้ใส่อย่าลืมพี่น้องคุ้มค่าเลย คันพวกเจ้าเผานี่เผาที่หนึ่งก็ใส่ดังตัวสิเหมือนเนาะ ครับก็ได้โดนเตือไปดอกครับ ผมว่าเพิ่นที่เขาฮอด3 ปีแล้วเด้อตัวสิแตกเด้อนี่ บอกปูนนี่ เอาพี่น้องคลิปนี้ผมกับไอ้ ทายพี่น้องเบิ่งติดหรอกครับว่า เนื้อหาสาระก็คือว่าผมไอ้ อยากบอกว่าบ่อปูนซีเมนต์นี่อายุการใช้งานเขา ได้โดนบ่น่ะนะความหมายของผมนะครับ คันพี่น้องผู้ลางคนคือจากเทศนะ คันผู้ใดเฮ็ดแบบว่าใช้ในครัวเรือนธรรมดานี่ก็ผมแนะนำว่าเฮ็ดได้ครับ เฮ็ดแบบผมนี่ รับรองว่าได้โดนครับคันพี่น้องเฮ็ดใส่คนในครัวเรือนนะ เต็มที่เดือนหนึงอะ คงสิเผาบ่เกิน3เที่ยดอกผมว่าพี่น้องถ้าแม่นผู้ใดเฮ็ดใส่ในครัวเรือน อันนี้ผมเดือนหนึงนี่ โอ้ มันสิบ่ฮอด10กว่าเที่ยพุ่นนี่พี่น้องผมเผาเนี่ย ครับ ส่วนไอ้ ท่ออีหินนี่ก็ ยังบ่ได้เปลี่ยนเที่ยเด้พี่น้องนี่ ก็ถือว่าทนทานของเขาเติบอยู่ ถือว่าทนอยู่ คือว่าใส่ทีเดียวจบเลย แล้วกันคันพี่น้องเฮ็ดแบบ เตาใน ช่วงแบบนี้ผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นท่อสั้นๆแบบนี้อันนึงแล้วก็ ก็ยังเอาอันท่อยาวๆ อู้บ้าคุณว่าอยู่เงายาง เอามาซุบด้านบนอีกทีนึงครับ เพื่ออย่างที่ เพราะว่าท่อสั้นนี่เราสามารถเราสิเอาด้ามเสียมนี่ซอๆทำความสะอาดง่ายนะครับ กันท่อยาวไรเราด้ามเสียมเรามันนี่ลงบ่ถึง กันสั้นที่นี่ เราเสียมยังซอนี่มันนะตัวที่มันติดปากผนังมันนี่แหม่ หมู่คนน้ำสมคนใหม่ที่มันติดเนี่ยเขาซอคันว่าบ่ซอนี่มันสิตันเด้พี่น้องต้องซอเรื่อยๆนะครับ นี่คือความหมายว่าเพียงผมผู้จ้างให้ใส่เป็นท่อหิน2ชั้นหมายว่า2อันมาต่อกัน เพื่อว่าเขาจะได้ทำความสะอาดไอ้ ผนังไอ้ปล่องควันง่ายๆครับนี่แหละความหมายของมัน ก็อยากให้เฮ็ดแบบนี้นะ ครับ ครับพี่น้องก็ เนื้อหาสาระของคลิปนี้ก็อยู่มองหันแหละครับมองไอ้ที่ว่าไม่เบิ่งคือว่า ก็ <laughs> มีคนถามมาว่า นี่แม่ ไอ้เตาบ่อปูนซีเมนต์นี่มันทนบ่ขนาดว่า เขาสิเฮ็ดนะ เขาก็ว่าเอ้ยปูนคนว่าถึกไฟมันบ่โดนนะเดี๋ยวมันก็แตกกระพัง กับปูนถึกไฟเขาว่าเดี๋ยวมันระเบิด ผมก็เลยมาถ่ายเบิ่งแล้วอธิบายให้ฟังครับว่ามัน เป็นจังไดนะครับน้อง คือว่า ให้พี่น้องเฮ็ดขึ้นแบบผมแล้วก็ให้ ใส่แนวโอบด้านนอกครับน้อง คันผู้ใดขยันเด้อผมสิแนะนำ คันขยัน ให้ใส่พวกดินเหนียวดินร่วนอย่างแล้วแต่ ไอ้ตีกับน้ำแล้วก็ผสมเพียง ฉาบด้านในทีนึงก็ได้ครับ คันจะให้มันทนอยู่ได้โดนๆนะพี่น้อง ฉาบหมายความว่าฉาบภายใน ด้านในปูนนะด้านในเตาที่ว่าเป็นบ่อปูนซีเมนต์ของผมมันว่าฉาบด้านในด้านนอกเขาก็ใส่ดินกันไว้ด้านนอกอีกอยู่แล้วแมันว่า ก็ดีอยู่แล้วคันจากดีค่าเก่าเขาก็ฉาบด้านในครับ ฉาบมะนาวเลยน้อง มันสิทน สิอยู่ได้โดนโดนกว่านี้อีกครับคันขยันนะ คันขี้ข้านก็ เฮ็ดแบบผมนี่แหละพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ใส่ลืมเลยเนาะไอ้พี่น้องครับเนี่ยของผมเนี่ย เอาแต่ว่ามันจะโดนมาโดนเอา ผมเฮ็ดตั้งแต่ ประมาณต้นปี61น่ะเนี่ยเตาลูกเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเมื่อกี้เนี่ยกำลังพังนี่ครับ พังมันผมคุยว่างวดล่าสุดมา 2-3 มื้อนี่เองครับ ครับคุณพังครับเนี่ย มันพังยังไงเจ๊ ผมมาตีนยัน <laughs> กันว่ายันกับพังแห้งเนาะกับได้แต่อีกรุดเดิมอยู่ มันเป็นแห้งๆนะพี่น้องมันสิรุดแนวรุดแนวคือยังที่ดังเขียวเขาสิรุดนี่นะเป็นงงเงี้ยงงเงี้ยนะพอตีนยันมึงหน้าไปไหนพังบึ้มเลย ครับนั่นแหละ ก็ถือว่าใส่โดนเติบนี่ขนาดผมเผาประจำนี่เนี่ยครับผมเผาประจำครับ แต่แม่นเผาแบบ พี่น้องเผาเนี่ยคือว่าเผาใส่ในคุกครัวเรือนนะ เดือนหนึงกับเผาบ่กี่เทียนบ่ เพราะว่าทานทุกปุ๋ยนึงเขาก็ ดังไฟได้โดนเติบไปดีเนาะ ครับ เอาเตรียมที่เอาผมที่ให้ ยังเขาดูเอาเดือนละทีเที่ยวเอาแต่ว่าผมบ่ฮอดดอก3 เที่ยนี่ก็เผาบ่หมดแล้วก็ใส่บ่หมดแล้วหมายความว่า เพราะว่าเตาหนึงนี่มันสิได้อยู่ประมาณ 3-4 ปุ๋ยครับ เกือบ5 ปุ๋ยก็มีครับเนี่ย ที่ต้องปุ๋ยก็ ใส่รถได้โดนเติบคือทานที่ต้องปุ๋ยอ่ะพี่น้อง เนี่ยครับนี่แหละผมก็ถึงบอกว่า เตาบ่อปูนซีเมนต์นี่ก็ อายุการใช้งานเขาก็จังที่ผมบอกมาฟังนี่แหละครับ เฮโรดพี่น้อง บ่ต้องไปเสียคนเสียผมนี่ ครับบ่แม่นว่าตึกไฟระเบิดตุ้มเดียวหันมันบ่แม่น <laughs> เนี่ยผมก็เฮ็ดผมก็เผาให้เบิ่งเรื่อยๆนี่ครับบ่เห็นมันสิระเบิดเฮ็ด มันก็เผาอยู่ลืมล่ะพี่น้องตัวมันสิพังอะนะครับ คือแบบผมว่าล่ะครับเด้อพี่น้องเด้อ มันพยายามให้มันทนโคราชให้ใจมันคักเก่าๆก็เฮ็ดแบบผมว่านี่เอาดินเหนียวโอบด้านในน่ะ ผสมตีกับแกบเขาเฟี้ยงอ่ะตีครับโอบด้านในครับเอาไปเลยซ่อมไปเลยโอบไปเลย แต่ว่าบ่ต้องไปโอบดอก ลำไรครับถ้าแบบผมว่าน่ะดีที่สุดครับง่ายดี ลงทุน ซื้อบ่อปูนซีเมนต์2ปอก แล้วก็ซื้อแผ่นเหล็กมา แผ่นเหล็กละตามท้องตลาดคันผู้ใดมีทางแดงเอาทางแดงมาพาเครื่องอะไรน้องพาเครื่องแบะแบะแบะเป็นแบนออกนะครับเป็นปลาปีถึงเครื่องมันนะครับ แค่นี้เองครับต้นทุนก็ บ่เกิน500ไป ปอกปูนก็ตกไป เท่าไหร่ล่ะ อันละ100กว่าบาทเนาะ200 300 400 500แผ่นเหล็กก็ สิแพงน้ำแผ่นเหล็กเนาะแผ่นเหล็กก็อาจจะประมาณเอาบ่เกิน1,000ไป ที่เพื่อไว้ครับ นะครับพี่น้อง อาชีพผมก็ <laughs> คุกกี้กับของน้ำดำนะน้องเพราะว่าผมก็ ผมก็มักเล่นของดำ <laughs> ถ่านครับพี่น้องถ่าน คือว่า มันได้ ผมมักเผาถ่านนะพี่น้อง ครับ มันก็เป็น รายได้เสริมในครัวเรือนอีกอย่างหนึ่งครับ คือว่าเป็นงานอดิเรกของผมเนาะพี่น้องเนาะครับ นะครับพี่น้องก็เอาคลิปนี้แค่นี้นะครับเนาะครับไปเฮ็ดให้มึงพี่น้องเบิ่ง เนื้อหาสาระเกี่ยวกับความทนของเตาบ่อปูนซีเมนต์ว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนครับเนี่ยความหมายของคลิปนี้เด้อพี่น้องเจอนั่นละ มันมีอย่างไรดอก ไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย